มึง โง่จัง
ไอ้สัตว์มันคือเข้าใจไหมคือของมึงจะ delay ของกูเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
คืออย่างเช่นนะมึงบอกใช่ไหมปุ๊บภาพในจอมึงจะ delay ไปโอ้ มึงเข้าใจไหม
ไม่แต่คือเมื่อกี้เนี่ยมึงกดคำว่าซับใช่ไหมมึงจะเอาเมาส์ไปยิงไปไหนมึงรออยู่ที่เดิมก็ได้มัน
ไม่
ดูช้า
ก็จะ ไอ้สัตว์ภาพมัน delay ไอ้สัตว์
ไม่ไปไม่ใช่เรื่องไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คำว่าบิเลยคือมึงอะเอาเมาส์รอที่เดิมก็ได้มึงจะเลื่อนลงเมาส์ลงทำไมกูอยากรู้มากเลยอะ อยากรู้เหตุผลอะทำไมต้องเอาเมาส์ลง
ไม่รู้มันเป็นพันนี้เอง
วันนี้เองมึงทำมา
ก็เป็นพันนี้เอง เฮ้ยได้ยังวะ
เนี่ยได้แล้ว
นี่เรียกว่ามึงต้องพิมพ์คำว่าไอ้โง่ข้างล่างแน่เลย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยใครเนี่ยโอ้โห
ฮีโร่เนเวอร์ไดอะ เป็นไง YouTube เอ้ยไป Google กูสร้างมาประมาณ100 ปี กดที่ชื่อกูดิกดที่ชื่อกู
อะ
กดสามจุด เพิ่มผู้ดูแล เพิ่มของมึงด้วยเพิ่มเฟซมึงด้วย เออเพิ่มของมึงตัวเองด้วยเออสวย
เออ ดูดิว่าเน็ตจะแรงแค่ไหน เฮ้ยเรื่องอ่อยอยู่ไม่เป็นไรเล่นได้โอ้
เฮ้ยโอ้โหยังไม่เพื่อนกูไว้เน็ตแรงจัด stream 1080p โอเค จะเล่นเหรอ
จะสักรอบไหมอะ
ดีมาดิ เดี๋ยวกูเปิดเอาซับมานั่งดูกัน
ไหนๆก็เริ่ม stream โง่ๆแล้วก็เล่นๆไปเถอะ
ก็แชร์ไปหน้าเฟซเลยไปข้องจริงแล้ว
<laughs> โคตรเหี้ยเธอแชร์ดาเฟซ
เขินหน่อย อยากเขินเหรอ ไหนวะไปกูแล้วกูต้องเข้า YouTube ด้วยโทรศัพท์กัน
น่าอับอายแค่ไหนได้แชร์ไปหน้าเฟซแบบเออพวกก็ต้องแบบว่าเยดโดเยดโดอะไรเออ
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยคนเราจะเริ่มคนเราจะรวยทำไงวะ
ตัวตรงไหนวะ
คนจะรวยช่วยไม่ได้ไอ้ป่านลบของเก่าไว้นะเก่าอ่ะ เดี๋ยวลบทิ้งให้หมดด้วยไอ้เหี้ย
แชทละ แชทงงๆเราคุยกัน
ไม่ใช่ ไอวิดีโอ
อ่ะฮะ
โอ้ยป่าน stream 1080p ยังเสียงชัดอยู่นะ
1080p 60 เฮิร์ตซ์ เฮ้ยเออ
ไม่ไปลองพูดดิ
โล
พูดยาวๆทีสัก
อ่า
เสียงมึงเบาไว้แต่เสียงกูดังงงปะมันช่องกูเลยไอ้เหี้ยเสียงกูดังก็เสียงมึงอีก
เออ
เอาไว้ดัง ช่อง
ทำไมเสียงเบาวะเฮ้ยคนดูสองคนใครดูวะอีกคนหนึ่ง
กูนี่แหละกูจะตอบดูอยู่ แรงแรงแรง
เมาส์กูกระโปงเอ้ยหูฟังกูกระโปงหรือเปล่า
อืม
เย็ดแม่สู้ฟังไม่ละแป๊บเดี๋ยวกดหูฟังใหม่แป๊บนึง
ไปที่ OBS กันด้วย เชื่อต้องดูจอเล่นเล่นไปก่อนได้ปะ เนี่ยได้แล้วเสียงมึงไม่เป็นไรหรอกเบาแต่เพิ่มเสียงได้นะ
เออ
สอน
เสียง audio มันดังอะแต่เสียงไมค์กูเนี่ยเห็นปะเสียงไมค์กูมันน้อยไว้โอ้เห็นปะ
ลองดูอยู่ อ่ะกดไปที่ กด Desktop Audio อ่ะ
Desktop audio เนี่ย
กดเลื่อนให้มันน้อยลงมาหน่อยเสียงกูดังเกิน อ่ะ แป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อนเนี่ยได้แล้วไม่เป็นไรหรอกเบา เพิ่มเสียงได้นะ อย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งเลื่อนนี่รอฟังก่อน
ประมาณ เสียงไมค์กูน้อย
กด setting ใหม่อ่ะ setting ใหม่ เออกดไปที่ กด desktop audio อ่ะ
กดเข้ามา
กดเลื่อนให้มันน้อยลงมาหน่อยเสียงมันดังเกิน แป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อนได้แล้วไม่เป็นไรหรอกเบา เพิ่มเสียงได้ อย่าเพิ่งเลื่อนนี่รอฟังก่อน ไม่เสียงกูเบาเบาเอ้ยทำไมเสียงกูดังจังวะ
นั่นดิไมค์อะดิ อ่า
กด setting ใหม่อะ setting ใหม่
ไม่กูต้องตะโกนเลยป่ะ เออเสียงกูน่าจะพูดเบาไว้โอ้
ใช่เหรอวะ
เออ น่าสิเสียงกูเบาอะน่าเกี่ยวกับไมค์กูแหละ
มึงต้องบอกเสียงมึงต้องบอกเสียงกูอีกมึงบอกเสียงกูเลยดิดิดีอย่างนั้นนะ
เออได้นะ โอ้ลองพูดดิ
อะไรก็มึงน้อยเกิน
พูดเรื่อยๆโอ้ลองพูดเรื่อยๆดิ
เออ
อ่ะ
โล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  สัก60พอ
อ่ะ ลองพูดลองพูด
โลโลโล
เบามากอ่ะ อ่ะประมาณเนี้ย80 80กว่า
โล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 
โอเคโอเค
Test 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 test
โอเคได้ยินได้ยิน
ก็ได้ดังก็ดังอยู่ดีช่างแม่งไอ้เหี้ย เล่นเกมดีกว่า ต้องทำยังไงวะ ก็ไปที่นี่ไปที่ครอบไปเลย
เออเออเออโอเคกลับมา Discord ละ
ปิดไหม
อืม
ว่าปิดติดไอ้สัตว์
ปิดนี่เหรอ
ไม่ใช่ ปิดดิสลงไปดิ อยู่เฉยไอ้ปิดดิสลงไปดิ
ไปไหนไปไหนไปไหนโอเคปิดดิสลงไป
เออ เดสก์ท็อปอะปรับลงอีกเนาะ เออน่าจะได้ละประมาณนี้แหละ
โอเค พี่ปรับแบบเสียงแบบตูม ปะ
เออมา
โอเค เริ่มเลยมาและวอร์มแม่วอร์มแม่เด็ดมาละ เริ่มเลยนะ
Match found.
โลโล test test test
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไม่คือ test ในนี่สัตว์
อ่ะ
เออเออนี่ไมค์กูดีแหละไม่ดังเกินเมื่อมันได้โค้งแล้ว
เออกูต้องซื้อใหม่อ่ะ ไม่กระโปรงผู้ฟังกระโปรง
ไอ้
นี่นี่นี่
มีไมค์3,800อยู่เพื่อน
ไม่
มาไทย
บูเยติเอาปะ
พ่อมึงบุยติ
Deathmatch. Warm up.
3,800
อ่ะ ปิง
ตอนนั้นมึงอ่ะไม่ควรซื้อแค่ใหม่ไหม ซื้อเน็ตเลยไอ้สัตว์
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยไปเน็ตกูหลุดอ่ะ
ไม่ใช่ บัตรบริจาค
อุ๊ยค้าง
ผมใหม่ จ้ะ
มึงดูที่จอมวะเว้ยแต่
ปิดหน้าอื่น
ยิงให้แม่นเลย โอ้ยสัตว์
Zako better watch their backs.
Fight!
Try not to die.
ปิด stream นี่ stream หน้าจอ เออปิด stream หน้าจอช่วยได้เยอะเลยเว้ย เยอะเลยมึงวะ
เรื่องตีไม่ทำที่อะไร อะไรก็ ขึ้นมาดูดิ วิ พิศวาสไม่เดียวเลย
เอามา เดี๋ยวพ่อหนุ่มโอดินหน่อย อ๋อขอโทษครับ
รถไฟอยู่ลุกนี่ว่ะ
เชี่ยผมไม่ดีอ่ะ
อุ้ย โคตรกาก
100กว่า แม่
เหี้ยต้องหาร้องสตรีม ปิดก่อนก็ได้ค่อยลองคนอื่น เออล็อกเขายิงตาย ตัวสเปกเตอร์ไอ้แฟนทอมอย่างนี้ใกล้มาก อืมดูได้อยู่ระยะกลาง กันไม่ทัน
เออ ปัญหาคือเน็ตไม่อำนวย
พี่โทษทีเพื่อน ให้เม็ดเดียวเลย
เน็ตแม่ เป็นปิง
อี
แม่
เจ็ดโคตรคม สัตว์เอ้ย เหี้ยวนะ
ไม่รู้ คิดนาน แม่ ปิ้งอย่าปิ้ง
ไม่มี stream ก็ได้ stream มัน ping อะ
มันไม่ปิงมากมันปิงแค่ประมาณ60-70
ไม่น่า ping เหี้ย
มันไม่ได้ว่า
มัน ping 90เลยนะเว้ย90ก็เยอะอยู่นะ ping คือภาพตัดอยู่ ping 90แบบภาพตัดอยู่นะ
มันตัดแบบตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กเนี่ยนิดหนึ่งอ่ะ
ตกเหี้ย
ตัดแล้ว
พิเศษมันคมเกิน โอ้ทำไมกูใจร้อนจัง
โอ้
10 kills remaining.
มันกูเม็ดเดียวเลยสัตว์ โอ้โหกูอีกละ นี่